ขาดจีนก็เหมือนขาดใจนะคะ ตอนนี้ค่ะเวทีการเลือกตั้งทุกเวทีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายกอังกฤษคนใหม่ หรือว่าเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐนะคะ ต่างก็พุ่งเป้าไปที่นโยบายจีนมากกว่านโยบายภายในประเทศของตัวเองค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางด้านของสองผู้นำลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอังกฤษคนใหม่นะคะ ทั้งซูนักแล้วก็ริชนะคะ ได้ดีเบตกันเมื่อคืนทางทีวีค่ะทั้งคู่นะคะก็ออกมาพุ่งเป้าไปที่จีนเลยล่ะค่ะ มาดูทางด้านของนายซูแนกที่มีเชื้อสายอินเดียกันก่อนนะคะ เขาเองมีข้อดีตรงที่ว่าเขาไม่เอานาโต้ค่ะ แต่ว่าข้อด้อยของเขาก็คือเขาไม่เอาจีนนะคะ แล้วเขาก็จะกลับไปเข้าสู่สหภาพยุโรปด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เอา Brexit ล่ะค่ะ ก็แน่นอนนะคะ เศรษฐกิจของจีนใหญ่อันดับโลกนะคะ ถ้าไม่ค้าขายกับจีนแล้วเศรษฐกิจของอังกฤษจะเติบโตได้อย่างไรนะคะ เป็นเหตุผลที่ดูย้อนแย้งมากๆทีเดียวค่ะ แต่ทางด้านของความเป็นประเทศชาตินะคะ อังกฤษเองก็บอกว่าจีนเนี่ยแหละค่ะ รู้อยู่เต็มอกนะคะ ว่าจีนเองพร้อมที่จะขึ้นมาแทนที่อังกฤษทุกเมื่อแล้วล่ะค่ะ รุ่นพี่อย่างโทนี่แบร์นะคะ ก็ได้ออกมาเตือนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าให้รุ่นน้องไม่ว่าจะเป็นซูแนกหรือว่ารัฐบาลปัจจุบันรวมทั้งริชด้วยนะคะ ที่เป็นคู่แข่งของซูแนกเนี่ยแหละค่ะ ให้เตรียมซูฮกจีนเอาไว้นะคะ เพราะว่าเป็นทางรอดที่จะสามารถทำได้ทางเดียวละค่ะ อังกฤษเองนะคะเผชิญกับเงินเฟ้อที่สูงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีเลยค่ะ เมื่อคืนก็มีการดีเบตกันเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างซูแนกกับริชค่ะ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะ ซูแนกค่ะ ไม่เอาจีนนะคะ ส่วนริชเนี่ยไม่เอาทั้งจีนแล้วก็ไม่เอาทั้งรัสเซียเลยละค่ะ เป็นลูกกอกของบอริสจอนสันนะคะ ที่จะต้องมีนโยบายทางด้านต่างประเทศที่เข้มข้นค่ะ ซึ่งก็ย้อนแย้งกับความต้องการของชาวอังกฤษเองนะคะ ซึ่งในเวลานี้ค่ะ พวกเขาก็ออกมาแสดงแล้วนะคะว่าเขาต้องการที่จะข้องเกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน เรื่องของเงินเฟ้อ เรื่องของดอกเบี้ย เรื่องของอาหารการกิน มากกว่าที่จะไปยุ่งกับยูเครน หรือว่าจะไปยุ่งกับรัสเซีย หรือว่าจะไปยุ่งกับจีนล่ะค่ะ ซึ่งก็ตรงกับทางฝั่งของสหรัฐนะคะ ทางด้านของปอมเปโอค่ะ มือขวาของอดีตทรัมป์นะคะ ก็คงจำกันได้ เขาก็เตรียมที่จะลงหาเสียงในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเช่นเดียวกัน ก็พุ่งเป้าไปที่จีนเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับแนนซี่เพโลซีนะคะ ที่ต้องการจะเยือนไต้หวันในเวลานี้แหละค่ะ ซึ่งจีนก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าหากสหรัฐนะคะ หวังดีกับไต้หวันจริงๆเนี่ย ควรที่จะหยุดการกระทำต่างๆนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ไต้หวันอยู่อย่างสงบละค่ะ